สวัสดีครับกับผม KSGAMER นะฮะวันนี้เราไม่ได้มาเจอกับเกมนี้กันนานมากนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมมีธุระยังไม่ค่อยว่างนะครับ ยังไงเราก็นานๆจะมาทีนะฮะอาจจะ 3 วัน 7 วันลงคลิปทีหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ผมบอกเลยว่า ผมมีแจกของแน่นอนนะฮะสำหรับ member นะครับ ผมจะมาใช้เงิน 84 ล้านนะครับในการเปิดแคปซูลฮาโลวีนนะฮะ ผมจะไปซื้อก่อน ผมซื้อในตลาดนะ ผมรู้สึกว่าในตลาดมันคุ้มค่ากว่า ที่เราจะไปซื้อข้างนอก เราน่าจะได้เปิดประมาณ 40 เม็ด อันนี้ 21 ล้านใช่ปะซื้อเลย ผมขอปิดนี่แป๊บ โอเค ซื้อต่อ ผมซื้อมาแล้ว เอายังนี่หว่า ผมซื้อมาก่อน 10 เม็ด bro แล้วเราก็ซื้ออีก 30 เม็ด เราจะเปิดกันทั้งหมด หมดตังค์อ่ะ 80 83M ป่ะวะ 84M มาดูดิว่าแม่งจะคุ้มไหม ผมจะเปิดแค่ 40 เม็ดพอนะ น่าจะเยอะละ โอเค ซื้อให้หมด หมดตลาดแหละ ไม่หมดตลาดก็หมดเงินอะสองอย่าง รู้สึกว่ามันจะหมดตลาดจริงๆว่ะ ไม่น่าพอแล้วเนี่ย ได้แค่ 30 เม็ดว่ะทุกคน โอเค งั้นผมเปิดแค่ 30 เม็ดพอนะ ผมจะไปดูราคาก่อนว่าฮาโลวีนตอนนี้มัน ราคาเท่าไหร่กันแล้วบ้าง ฟิล์ม โอ้โห ลายล้านเดียว โอ้โห ฟิล์ม 800,000 ด้วยซ้ำนั่นน่ะ ป้ายทะเบียน 19M ล้อ 11M ล้อใหญ่เท่าไหร่ 12M หัว 16M เราเปิดไปประมาณ 60M 60 60 กว่า M ไอ้พวกของที่เกลือๆมันเท่าไหร่วะ 1,400,000 ก็ ต้องได้ของเท่านั้น ต้องเป็นล้อกับ พวง หลังคาแล้วก็ป้ายทะเบียนนะ ต้องได้อย่างต่ำ3 ถึง 4 ชิ้นเลยนะก่อนเราจะคุ้มเนี่ย30 เม็ดนี่ผมจะเปิดรัวๆนะ ผมจะไม่พูดมากไปเลย ยังไงเราก็ต้องได้แล้ว 4 ชิ้นมันเป็นอะไรที่ง่ายนะ ถ้าเรามาคิด เอ้า ป้ายทะเบียนมาแล้วว่ะ <laughs> ชิ้น เปิดไปแค่ 3 เม็ด ป้ายทะเบียนมาเลย มาดูดิมันจะครบเซตไหม โอ้โห ดวงเทพช้างอะขนาดเขาไม่ได้เล่นตั้งนานนะน่ะเขากลับมาเปิดเขายังดวงดีอยู่เลยอะ เฮ้ย เงียบว่ะ เฮ้ย เอ็งอย่างเงียบอยู่วะ เอ็งมาชิ้นหนึ่งแล้วเอ็งก็ต้องมาต่อดิวะ 4 ชิ้นนะเว้ย ต่ำกว่านี้เจ๊งนะเว้ยเฮ้ย โห เงียบจริงว่ะทุกคน <laughs> ได้กินเกลือแน่เลยวันนี้ เฮ้ย เอ็งจะบ้าหรือเปล่า หลังจากเราได้ป้ายทะเบียนมาใช่ไหม มันก็เงียบเลยว่ะ แป๊บนึงนะ ของมันเยอะอะ ของมันเต็มอะ โอเค เหลืออีกแค่23 เมตรวะ เอ้า มันหายไปไหนไม่นึงอะ ผมซื้อมาไม่ครบเหรอ โอ้โห 10 เม็ดที่เหลือไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ถามจริง เดี๋ยวนะไอ้หนุ่ม มันเหลืออยู่แค่3 เม็ดเองนั่นน่ะ2 เม็ดสุดท้าย1 เม็ดสุดท้าย เดี๋ยวนะไอ้หนุ่ม <laughs> เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้ตาฝาดเลยใช่ไหม30 เม็ด ผมได้มา อันเดียวด้วยนะ ป้ายทะเบียนอันเดียวถ้วนอ่ะนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วตีบวกแม่งเลยเหลืออยู่20 ล้านเนี่ย ผมไปซื้อที่ตีบวกก่อน ปุ๊บปึ๊บ โถ่เอ้ย ใครจะมาหยุดยั้งเทพช้างได้วะ ช่วงนี้เทพช้างเขายิ่งไม่ค่อยมีเวลาอยู่เองจะ มาอย่างนี้ไม่ได้ ตีบวกเลย เราจะตีบวก7ถ้าบวก7ติดเราก็จะไม่ตีละพอละ ถือว่าคุ้มค่ากับที่เราเสียไปทั้งหมด แค่เราบวก7ติดเท่านั้นเองนะฮะ ผมต้องไปซื้อนี่ก่อน ไอ้ กันแตกเลข3โอเคตี โอ้ยชิ้นแรกก็ไปแล้วผมทิ้งอันนี้ ด้วย โอเค ของแม่งล้นว่ะ ผมซื้ออันนี้เพิ่ม ผมซื้อเพิ่มมา2อันเลย ผมซื้อที่ตีบวกเพิ่มด้วย คลิปนี้ผมอาจจะตัดต่อไม่เยอะนะเพราะว่า เฮ้ย ไอ้นุ่ม บวก6นะเฮ้ยไอ้นุ่ม เองจะมาแตกอย่างนี้ไม่ได้นะ ชิบหายแล้วทุกคนของมันเต็มนะ ผมทิ้งอันนี้ด้วย ผมใส่อันนี้ ผมซื้อเพิ่มอีก2อันแล้วกันนะ ผมไปซื้ออันนั้นเพิ่มอีก2อัน นี่กลายเป็นว่า วันนี้เราโคตรเจ๊งเลยเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แม่งเอ้ย กินเงินไปประมาณอีก12M แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นฮะ ประเด็นอยู่ที่เราจะบวก7เขานะฮะ ไปดูราคากันหน่อยดีกว่าว่าบวก8เขาอะราคาเท่าไหร่ ไม่มีขายด้วย ถ้าผมตีบวกเราต้องไปดูอิงกับอันนี้กัน ก็ไม่มีขายเหมือนกัน ล้อล่ะ ล้อบวก8เอ้าไม่มีใครขายบวก8เลยเหรอวะ ประมาณนั้นแหละ60-70M นะไม่เกินนี้หรอก ถ้าตีบวกติดมาก็คุ้มอ่ะ โอเคฮะ คลิปนี้นะครับ ที่เราไม่ได้เจอกันอย่างเนิ่นนานนะฮะเราจะตีบวก7ป้ายทะเบียนติดโชว์ทุกท่านนะครับ ทุกท่านจงดูเทพช้างไว้เป็นตัวอย่างนะฮะเราจะไม่เสียเงิน80ล้านไปอย่างสูญเปล่าแน่นอนครับ1 2 3กดครับ โอ้ เชดเค โอเคฮะ ผมขอแจกเงิน member ก่อนนะครับที่มาสมัครสมาชิกเทพช้างนะฮะแต่เทพช้างช่วงนี้ไม่ว่างเลยไม่ได้ stream ให้ทุกท่านดูนะครับ มีอยู่2ท่านนะครับที่มาคอมเมนต์ใน คลิป member ที่ผมบอกไปนะฮะผมจะส่งไปให้ทั้ง2ท่านนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุนนะฮะที่ติดตามเทพช้างนะครับ ผมจะส่งให้คนละ3ล้านนะที่เคยบอกไปนะฮะ ไม่ว่าเขาจะเจ๊งหรือเขาจะยังไงก็ตามนะ เขาจะเป็นนอนร้องไห้ โอเคครับ โอเคฮะถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ วันหน้าถ้าผมมีเวลาว่างผมจะมา จัดหนักจัดเต็มให้ดูเหมือนเดิมนะฮะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วฮะทุกคน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับลาก่อนฮะบายครับ